อยู่นครราชสีมา วันนี้มาถึงเย็นเลยเจ้าค่ะ น้องหญิงพักที่โรงแรมเดอะริชโฮเทลปากซอยตรงข้ามกับแมคโคร เข้ามาในซอยไม่ลึก อยู่ถนนช้างเผือก จะบอกว่าโรงแรมนี้ไม่ใช่โรงแรมใหม่นะคะ โรงแรมเก่า น้องหญิงมาพักครั้งแรกเจ้าค่ะ เขามีบริการอาหารเช้าด้วย เห็นยอดรีวิวเลยลองมาพักดู ที่จอดรถทำไมต้องหลายฝั่งบริเวณด้านหลังด้านข้างก็เป็นหอประชุมด้วยนะเจ้าค่ะ ใหญ่มาก น้องหญิงถ่ายเมื่อตอนเช้ากลางคืนถ่ายไม่ได้มืด น้องหญิงพักราคาอยู่ที่ 750 บาทรวมอาหารเช้าเจ้าค่ะ
เขามีทั้งหมด 5 ชั้นนะเจ้าค่ะ น้องหญิงเช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วขออนุญาตนั่งพักแป๊บหนึ่งเหนื่อย เดี๋ยวน้องหญิงให้ดูบรรยากาศภายในโรงแรม บรรยากาศภายในตัวอาคารสูงโปร่งน่านั่งมาก มีโซฟา มีเก้าอี้บาร์โต๊ะบาร์นั่งเล่นเยอะแยะเลย ที่มองเห็นในห้องกระจกจะเป็นห้องอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารีวิว แต่วันนี้เราจะพาเข้าไปดูห้องกันน้องหญิงพักอยู่ชั้น2นะเจ้าค่ะ สัมภาระเยอะต้องขึ้นลิฟต์เจ้าค่ะ ในลิฟต์มีกระจกส่องความสวย สวยไหมคะ ขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้ว โอ้โห บริเวณทางเดินกว้างมาก อาคารชั้น2เขาจะเป็นรูปตัว L นะคะ ดูสะอาดสะอ้านจริง ๆ มีทั้งหมด 50 ห้องเจ้าค่ะ ดูตามแผนผังในประตูห้องนี่ไงตรงนี้ เดี๋ยวพาเข้าห้องกัน เดี๋ยวห้องมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย ระบบความปลอดภัยสูงสุดเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะคุณแจ เปิดประตูเข้ามาในห้อง โอ้โห ได้อยู่เจ้าค่ะ ห้องกว้างใหญ่ มีกระจกบานใหญ่เลย เตียง 6 ฟุต มีไฟหัวเตียงสวยงามจริง ๆ เปิดแอร์เย็นสบายเจ้าค่ะ จะบอกว่าทีวีเขาจอใหญ่มาก หมวกอาบน้ำให้คู่หนึ่ง cotton bud 2แพ็ค โรงแรมนี้ไม่ได้ใหม่นะเจ้าค่ะ เป็นโรงแรมเก่า ดูบรรยากาศก็รู้ แต่ว่าความสะอาดถือว่าสุดยอดจริง ๆ ใช้ได้เลย สมราคา 750 รวมอาหารเช้า งานตู้เสื้อผ้าเป็นงาน built-in เจ้าค่ะ ในตู้เย็นมีน้ำให้2ขวดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีอาหารเช้า เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน ว่าอาหารเขาน่าทานแค่ไหน เขามีหน้าต่างให้ด้วยนะเจ้าค่ะ สามารถมองดูวิวข้างหลังได้ แต่ว่าเปิดไม่ได้เจ้าค่ะเขาล็อกไว้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนเช้าเป็นแบบไหน ด้านหลังน่าจะเป็นห้องซักรีดห้องครัวนะคะ มันจะเป็นรูปตัว L ตรงรูปตัว L จะเป็น 2 ชั้น ตรงที่น้องหญิงยืนอยู่จะเป็น 5 ชั้น ห้องน้ำสะอาดดีเจ้าค่ะ มีพัดลมระบายอากาศ ห้องไม่อับ น่านั่งมาก น้องหญิงแนะนำที่พักอีกแห่งหนึ่งในโคราช The Rich Hotel ขออนุญาตพักผ่อนกันนะเจ้าค่ะ เจอกันพรุ่งนี้รีวิวห้องอาหาร The Rich Hotel เจ้าค่ะ